ว้าว วันนี้เรามีขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่นะคะทุกคน มาทุกคน มากินกับยายติ๊กนะคะ <laughs> วันนี้ยายติ๊กจะโซ้ยขนมจีนน้ำยากะทิ ได้ตีนไก่มาหนึ่งตีนค่ะทุกคนค่ะ มามา มากินนำกันโซ้ยนำกันค่ะแซ่บๆนะคะทุกคนค่ะ ผักเราก็มีกะหล่ำปีฝอยๆ <laughs> แล้วก็ถั่วงอกนะคะทุกคน แล้วก็มีถั่วฝักยาว มีผักชี มีผักชีใบเลื่อย มีต้นหอม แล้วก็มีพริกทอดด้วยค่ะทุกคนจ๋า มาค่ะทุกคน มากินนำกัน บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง มาโซ้ยค่ะโซ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ยายติ๊กนั่งกินเทิงรถ พ่อใหญ่อ๋อยลงไปข้างล่างพุ้น ลงไปเลาเบิ่งอีหยังเลาบุ อีหยังเลาหายบุ ข้อยเลยบอกให้เลาสตาร์ทรถให้ข้อย เลาก็เปิดแอร์ <laughs> ข้างนอกมันร้อน มาพี่น้องมากินขนมจีน เอา ไปทำงานของก็มาพี่น้อง ได้แวะซื้อขนมจีนนี่เด้ นั่งกินเทิงรถเลยเด้อค่ะพี่น้อง สวยให้ดู ข้อยหิวเนาะ ถ่าพ่อใหญ่อ๋อยบ่ไหว ลาวว่าอีหยังลาวหายบุ ลาวเลยลงไปเบิ่งอยู่ท้ายรถ น้ำยากะทิตีนไก่ ตีนไก่พี่น้อง ข้างล่างก็มีบ่อนนั่ง แต่ว่ายายติ๊กฮ้อน หน้ารถมันจั่งเย็น มันแอร์เย็นๆนะ แซ่บคัก พ่อใหญ่อ๋อยมาแล้วพี่น้อง ผักชีลาว หอม แซ่บ ทั้งกินทั้งเป่า <laughs> ข้อยหิวถ่าบ่ไหว ผักหอม กะหล่ำฝอย กรอบ กินกับผักหลายๆ มันละแซ่บเนาะ กรอบดังหินเลย ผักหอม ออกมาเฮ็ดงานพี่น้อง ซื้อเพิ่นกินคือเก่านั่นล่ะ ตีนไก่อวบๆ แซ่บ น้ำพริกทอด หอม แซ่บ แซ่บขนาดเลยจ้าพี่น้องจ๋า หน้างานเนาะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คอนเทนต์อยู่รอบตัว อยู่ใดก็เฮ็ดได้เนาะพี่น้อง ปุ่นขนมจีนข่อยน้ำยากะทิแซ่บบักคักเลย เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย